ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ อาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินที่ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือบุคคลรอบข้างค่ะ การสร้างทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเด็กๆนะคะ ก็ถือเป็นการปลูกฝังอีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญเลยนะคะ ซึ่งเราก็ควรจะสอนให้เขารู้จัก และก็ให้การดูแลตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเรียนค่ะโค้ชจ๋าก็มี 3 วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาฝากนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปฝึกเด็กๆของเราได้ค่ะ วิธีแรกนะคะ ให้เด็กๆได้รู้จักวิธีการห้ามเลือดด้วยตนเองค่ะสำหรับอุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นได้ก็อย่างเช่นหกล้มนะคะ หัวแตกค่ะ เราก็ควรจะสอนให้เขาได้รู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งสิ่งแรกเลยนะคะที่ควรทำก็คือนำผ้าสะอาดนะคะ มากดลงบริเวณแผลให้แน่นค่ะ หรือให้ยกแผลขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้เลือดสามารถหยุดไหลได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ ให้เด็กๆได้รู้จักวิธีการประคบรอยฟกช้ำด้วยน้ำแข็งค่ะ เมื่อมีอาการฟกช้ำตามร่างกายนะคะ ให้หาผ้าสะอาดค่ะ มาห่อน้ำแข็งนะคะ หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ แล้วเอามาประคบตรงแผลที่เป็นฟกช้ำนะคะ บริเวณนั้นก็จะมีอาการบรรเทาลงได้ค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ให้เด็กๆได้รู้จักอาการของกระดูกหักค่ะ โดยให้เขารู้นะคะว่ากระดูกหักนั้นจะเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่น เราต้องรู้สึกเจ็บ รู้สึกปวดนะคะ บวมแดง มีรู้สึกชา แล้วก็กระดูกบิดเบี้ยวนะคะ ถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เราต้องสอนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ขยับบริเวณที่รู้สึกเจ็บนั้นน้อยที่สุดค่ะ และควรนอนหรือว่านั่งนิ่งๆนะคะ แล้วค่อยขอความช่วยเหลือจากคุณครูหรือผู้ปกครองค่ะ เมื่อเราได้สอนให้เด็กๆได้รู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ยังเป็นทักษะที่มีประโยชน์ในการดูแลตัวเองด้วยค่ะ รวมไปถึงการที่เราจะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นในกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ